นี่พามาเบิ่งจังหวัดมหาสารคาม ก็มี บัวผันดาวคะนอง อาจารย์ไพบูลย์เสียงทองครับ หมอลำสงบดาวดวงใหม่ หมอลำกิ่งแก้วแข่งขัน หมอลำมายุรีดาวกระจาย หมอลำมีฤทธิ์ปัญญาวงศ์ หมอลำลำดวนดาวดวงใหม่ครับ หมอลำจรวรรณเสียงระฆังทอง หมอลำพฤกษาดาวกระจาย ยุวดีพรหมทอง หมอลำสุกัญญายอดนภา หมอลำชัยวุฒิเรืองวิเศษสิแม่นว่าเวียงเวียงวิเศษเด้อเนาะเพิ่นพิมพ์ผิด หมอลำสุภาวดีดาวยั่ว หมอลำธาราเสียงทอง สุวิมลเสียงระฆังทอง อวยพรพรหมทอง อาทิตย์วาทศิลป์โอดีตพะนะทิศาวาทศิลป์หมอลำวิชัยดาววิเศษ สมบัติอินทรีทอง เดือนเพ็ญอำนวยพร หมอลำสมส่วน หมอลำกองสยาม หมอลำสมบูรณ์ปากไฟ นกเอี้ยงมง ลำซิ่งลูกเขยหลา ลุงเพชรเมืองไทย สาวน้อยเพชรบ้านแพงใจเกินร้อย หมอลำเพชรลำเพลิน บัวริมบึง อันนี้ก็ หมอลำที่จังหวัดมหาสารคาม แม่นอีหลีหมอลำชัยวุฒิเพิ่นเอามาไว้ อยู่สารคามนะครับอาจจะเป็นถิ่นฐานบ้านเกิดครับนี่คือคร่าวๆโอสามสิบเอ็ด หมอลำชุมพรนนทลือชา นะครับนี่คือ คร่าวๆ จากโครงการร้อยแก่นสารสินครับ